ฟ้าร้องใหญ่แล้ว เอ้า ทำไมมุมนี้มันเหมือนมีคนแหวกจับปลาเลย ไม่รู้มุมนี้จะมีตัวเปล่า ดูรอยเขาแหวกตอนน้ำแห้งเปล่า ตรงนี้น้ำน่าจะลึกแล้วเนี่ย น่าจะแหวกตอนที่เกี่ยวข้าว จับปลาแล้ว work หรือไม่ตรงนี้ เพราะว่า น้ำลึกแบบนี้ ปลามันน่าจะขึ้นดอน หัวตรงนู้นนะ ยังครับช่างเขาตกปลาหน่อยนะครับ เฮ้ย เรียบร้อย อยู่ อยู่ครับ ขับตั้งหลายทีไม่อยู่ได้ไง ช่อนธรรมชาติไปแว้นๆนี่ แร็พเตอร์ครับผม สีฟ้า นี่ครับ สีชุดฉาดมากถ้าโดนน้ำนะ อ่า น้ำเยอะก็เอาเหยื่อเสียงดังมาใช้ครับผม เคครับผม นี่ครับน้ำขุ่นๆนะครับ ภาพหมายน้ำขุ่นๆแบบนี้ครับเนี่ยครับ ก็ ก็พอใช้ได้ครับฟ้าแลบอีกครับเดี๋ยวพอ ฝากคุณด้วย สุดยอด อยากเดินเข้าไปดูข้างในจังเลย กลัวฝนตก เฮ้ย เฮ้ย ตัวเล็กก็กัด เออ เออเดินน้ำตอนเป็นคลื่นเลย ตัวแค่นี้ ใหญ่ๆวันนี้หน่อยมาได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยกัดอีกแล้วโอ้ยนี่ไซส์ไซส์ใหญ่ใหญ่ปะ ใหญ่ไหม หืม แรปเตอร์อีกแล้ว มีแต่ไซส์ขนาดนี้ครับ ก็เนี่ยครับไซส์ขนาดนี้ก็อ้วนอ้วนตามเลยเก็บไปได้นะครับนี่ ดูสภาพดิ ท้อง ท้องแทบแตกมันลุกกินอะไรมาเนี่ย แรปเตอร์ไปเคาะครับผม สวยงาม ยิ่งตียิ่งกัดครับผมยิ่งตียิ่งมัน แรปเตอร์ ใบเคาะเล้าเล้า สุดยอด นี่นะครับตรงมุมหัวน้ำนะ ดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนตกไปแล้วก็ หลังฝนตกเดี๋ยวผมมาดูใหม่ ถ้ามันมีตัวนะ ถ้ามันไม่มีตัวก็ เลยตามเลย แต่ว่าตรงนี้มีตัวอยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้โห สวยงาม เรียบร้อย เรียบร้อย หมายแรกกัดเลยนะครับ มีปลานะครับ โอ้โห ชิบหาย ปลาหรือหมูวะเนี่ย อ้วนตาบเลยนะครับดูดิ โอ้โห นี่ครับแรปเตอร์ฝนมาแล้ว ได้เรื่องแล้ว โอเคครับผมฝากด้วยครับไม้เดียวรู้เรื่องเลยตามนะครับ ท้องนานะครับ หมายเด็ดเจ็ดย่านน้ำฝากด้วยครับผมแรปเตอร์ฝากลองด้วยใช้งานง่ายครับผมใบเคาะ ลุยทุกหมาย ถ้าอยากตี <laughs> สุดยอด